สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ สวัสดี วันเช้าวันเสาร์นะครับ FC ทุกท่านเนาะ โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ พริกก็ได้กินน้ำตลอดนะครับ นี่ ต้นพริกของผมนะครับเนาะ ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ พอได้กินนะครับ ก็อย่างว่าเนาะ ตอนนั้น <laughs> น้ำมันไม่พอนะครับ พี่น้องเนาะ เราจะมา รดต้นพริกนี่ก็ไม่ได้นะครับ ทุกท่านเนาะ และทีนี้นะ เราทำการต่อน้ำมาใช้ส่วนตัว ดูครับ FC ทุกท่าน <gasps> เต็มจนล้นนะครับ นะฮะ เมื่อคืนนี่ช่วงประมาณตี 4 นะครับ ขนาดนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ ผมไปปล่อยนะครับ ปล่อยให้พ่อตาปล่อยใส่ถังหน้าคอกหมูนะฮะ ถังนู้นนะพี่น้อง นู่น ถังนู้นเนาะ นะครับ แล้วก็ถัง นี่ถัง นู่นๆ ก็ถังนะฮะ เต็มหมดทุกถังนะครับทุกท่าน มันก็ยังล้นนะครับ ดูครับ มันต้องแบบนี้นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ นี่ ตอนนี้ผมให้พ่อตาปล่อยเลยนะฮะ เปิดปล่อยทิ้งนะฮะ เดี๋ยวกลัวตรงนี้นะ มันทรุดเนาะทุกท่านเนาะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ มันยังไม่แน่นเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าโอเคครับ รับน้ำหนักได้นะฮะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะ ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมดึง ใครดึงไปเนี่ย พ่อตาบ่ดึงนะครับ นี่ ฝาเนาะ ใช้เป็นฝานะ ไม่ได้เทปูนทับ โอ้ มันก็ยังมีรอยร้าวอยู่นะ ก็ถือว่าน่าจะรับน้ำหนักได้นะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เต็มจนล้นนะครับ นี่ ใช้การได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ย ถ้ามันล้นแบบนี้เนาะทุกท่านเนาะ ปลูกพริกเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูแม่ยายครับพี่น้องว่าจะปลูกอะไรนะครับ เพราะว่าน้ำก็มีแล้วเนาะ ก็เหลืออย่างเดียวเนาะ ไปต่อระบบน้ำหยดนะฮะ ให้แม่ยายนะ ต่อเข้าไปตรง ต้นมะละกอนะครับ ใช้เป็นระบบน้ำหยดเลยนะ ไม่ต้องหิ้วไม่ต้องรถนะฮะ เพราะว่าท่อของเราก็ยังมีอยู่นะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง FC อ้าว เดี๋ยววันนี้นะครับทุกท่าน หลังจากคลิปนี้ไปนะฮะ ผมก็มีธุระนะครับทุกท่านเนาะ น่าจะไม่ได้ทำคลิปนะ น่าจะมีแค่คลิปเดียวนะครับ ไปหาอยู่หากินก่อนนะครับ วันนี้เนาะ ลงห้วยนะ นัดกับทางลุงวิทย์นะ บ่าวปุ้ย แล้วก็พี่น้องนะ ทางบ้านพ่อตาจะมาในวันนี้นะครับ ก็ชวนกันไปหาอยู่หากินตามลำห้วยนะครับ นะ จะไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้ชมเนาะ ซึ่งมันไปตรงนู้นนะ มันไม่มีสัญญาณนะครับผม โอ้ ลืมไปได้นะครับ วันนี้วันที่ 22 แล้วนะครับทุกท่าน วันที่ 22 นะฮะ FC โอ้ย 20 นะ 20 เด้อ 20 เด้อนะ เลยมา 2 วันแล้วนะฮะทุกท่านเนาะ นะครับ ซึ่งอะไรล่ะ ใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่ของผมหมดอายุนะครับ ผ่านมา 2 วันแล้ว โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ผ่านมาแค่ 2 วัน เดี๋ยววันที่ 24 วันจันทร์นะ ก็จะเดินทางไปต่อใบขับขี่นะครับ ที่ขนส่งนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ ใบขับขี่นี่ก็สำคัญนะครับพี่น้อง เพราะว่าเรามีรถนะครับเนาะ สัญจรไปมานะครับ มันต้องมีใบขับขี่ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่ โอ้ย แจ๋วแจ๋วนะครับ ภูมิใจในถังน้ำนะครับพี่น้อง นี่ ถ้าพ่อตาไม่เปิดทิ้งนะฮะ FC มันจะล้นเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ ถ้ามีถังอีกสักใบเนาะทุกท่าน มีถังอีกสักใบนี่น่าจะดีนะครับ ตั้งใกล้ๆ กันนี่เนาะ เต็มถังนี้ก็ไปถังนู้นนะฮะ โอ้ 2,000 ลิตรนี่แจ๋วอยู่นะ ผมว่า ฮะ เอาถังเดียวไปนี่แหละเนาะทุกท่านเนาะ <laughs> นะ เอาถังเดียวไปนี่แหละนะครับ เต็มถังนี้ก็ปล่อยไปนู่น ด้านโน้นนะครับ ช่วงหน้าฝนผมว่าน่าจะปิดไม่ได้นะครับ มันต้องปล่อยนะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนน้ำมันจะแรงนะครับ ต้องเปิดตลอดนะครับทุกท่าน น้ำใช้ส่วนตัวนี่ เพราะว่ามันไม่มีใครใช้ด้วยเนาะทุกท่าน เราต้องเปิด ไม่แน่อาจจะได้เปิดลงนู่นแหละนานะครับ เปิดใส่นาไปเลยนะครับ ให้มันเต็มทุกถังแล้วก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ แจ๋วมาตรฐาน นี่ฟังเสียง พี่น้อง น้ำนี่มันไม่แรงเท่าไหร่นะ FC แต่มันไหลตลอดนะครับ นู่น น้ำมันไม่แรงแต่มันไหลตลอดนะครับ นี่ เท่านี้นะครับ นี่ แต่มันไหลตลอดมันก็โอเคนะครับ ได้ เดี๋ยว <coughs> นี่ก็เดี๋ยวจะขยับขยายนะ ต้นพริกนะครับ ปลูกพริกปลูกมะเขือไปเนาะทุกท่าน บริเวณตรงนี้นะครับ ผมจะปลูก ซื้อมะม่วงสักสองต้นมาปลูกนะ มาปลูกใกล้ตรงนี้นะฮะ ให้มันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นร่มเนาะ โอ้ ปลูกต้นเดียวก็ได้เนาะทุกท่านเนาะ ให้มันมีร่มมีเงานะครับ ป้องกันถังเสื่อมสภาพนะฮะ FC ให้มันมีร่มมีเงาหน่อยเนาะทุกท่าน อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ